เดินตุเปตุเปตุปัดพร้อมกับของ ไปเยี่ยมไข้นะคะ เอาอาหารไปเยี่ยมไข้คนป่วย หิมะตกลงมาเมื่อเช้าขาวอากลาก สายมากลายเป็นฝนลิ่นหน่อยๆบัดหิมะมาพร้อมฝนพี่น้องเอ้ย ย่างยาก ต้องค่อยๆไปแม่น้อยจะไปอัน รอขึ้นรถเมล์ เพราะว่า ไม่ให้พ่อใหญ่ไปส่งหรอก เดี๋ยวตอนเย็นค่อยถามแกว่าแกจะไปรับไหม ถ้าแกบ่ไปรับก็จังขึ้นรถเมล์มามันบ่ได้ไกลค่ะนะ แม่น้อยนั่งรถเมล์แค่ สามป้าย ขากลับมาก็ขึ้นอยู่ตรงหน้าบ้านพี่เพิ่น มาลงบ้านเจ้าของกับสามป้ายคือกัน เพียงแต่ว่าสิย่างจากบ้านเฮามาหาตรงไปรถเมล์น้อยๆนึงตรงนี้ ส่วนบ้านพี่เพิ่นนั่นขึ้น ลงปุ๊บก็ขึ้นบ้านเพิ่นเลย ลงจากบ้านเพิ่นก็ขึ้นรถเมล์เลยพูนมันสิย่างไปตู้แดงๆพูนนะคะแต่รอขึ้นรถเมล์ ตอนนี้เวลาเที่ยง เที่ยงกว่าแล้ว มันดูน้ำแข็งอะ เที่ยงกว่าอากาศหนาวอยู่จ้ะ ไปเยี่ยมเพิ่นจักหน่อย ไปแล้วบ้าน แท็กซี่ก็ไม่นั่งหรอกมันแพง ถ้านั่งแท็กซี่ไปก็ประมาณ100กว่าก็700-800 บาทนะคะ ไปรถเมล์แล้วกัน100 กว่าบาท อ้าว น้ำซึมเขารองเท้าไม่ใหญ่หน่อยอีกแล้ว รองเท้ายางหิมะมันพื้นแตก ไปหาซื้อมันบ่ได้ค่ะ มันบ่ได้แบบมาเฮามักค่ะนะบ่แม่นมันบ่มีขายเด้ มีขายอยู่แต่มันบ่ได้แบบที่เฮามักแล้วแต่เฮาย่างบ่สะดวก ย่างบ่สบายจังซี่มันก็บ่อยากได้เนาะ นี่คู่นี่ใส่ ดีค่ะใส่ทนบัดนี้พื้นมันแตกนี่ ถุงเท้าเปียกแล้วนะคะ ในตอนนี้ถุงเท้าเปียกแล้วด้วย พอย่างถืกน้ำนั้นมันซึมขึ้นมาได้เลยบางเทื่อย่างอยู่หินแห่กับยางไอ้ก้อนคือหินแห่จังสีน้อยๆเนี่ย มันเข้ามาในรองเท้า ต้องถอด แล้วก็สลัดออกก่อน แล้วก็จะมาถึงหมองเขาขึ้นรถเมล์แล้ว เดี๋ยวเราก็รอขึ้นรถเมล์แค่สามป้ายไฟแดงแค่นั้นเอง ถามว่ามันหน่อยยางไปเลยบ่รอรถเมล์ก็ได้ค่ะสิยางไปนั่น แต่รองเท้ามันบ่เป็นใจพร้อมพี่น้องเอ้ย ถนนก็แฉะๆจังสิ แต่ย่างจากบ้านมากก็เปียกแล้วนี่ คันรองเท้าไม่หน่อยดีแล้วมัน อันนี้มัน ละอองฝนมันโปรยปรายอยู่ตลอดเวลานะคะ มันเป็นหิมะแล้วมันก็ลงมาพร้อมกับฝนนะคะจักสิว่าจังไหนทั้งฝนทั้งหิมะลงมาพร้อมกันนะ อันนี้ ปั๊มน้ำมันและหมองล้างรถแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตน้อยไปรษณีย์นะคะ สามารถส่งของ หรือว่าซื้อของใส่ เดี๋ยวเอาของว่างก่อนนะคะ ก็ ตรงนี้มันก็จะเป็นของแบบว่าพวกฟาสต์ฟู้ดของเล็กๆน้อยๆซื้อยาสูบ ส่งจดหมาย มีผักมีพวกของเครื่องครัวขายเล็กๆน้อยๆจั่งซี้เนาะซื้อกาแฟ แล้วก็เป็นที่ล้างรถ เติมน้ำมัน แต่ถามว่าราคามันแพงบ่ก็แพงล่ะค่ะถ้ามันก็บ่เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มันก็ต้องทำใจเพราะเราเอาความสะดวกแบบชั่วระยะปุ๊บปั๊บ นั่นน่ะตั้งมาจากบ้านแม่น้อย เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บเกี่ยวบรรยากาศในเมืองกันต่อจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ แม่น้อยบอกให้เราลงมารอ อันว่าสิขึ้นไปหาเพิ่นอยู่เทิงบ้านเพิ่นเลยลงมารออยู่ร้านอาหารนะคะเพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ ข้างบนอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่บนร้านอาหารนะคะตอนนี้ เขาเจ้ารอกินข้าวจากแม่ยายน้อยในร้านอาหารรถมันผ่านร้านอาหารแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะลงและย่างย้อนมาเห็นบ่คะตรงธงไทยนี่ค่ะ ตรงธงไทยนี่นะคะเดี๋ยวเราจะเดินย้อนมานะคะ ลงรถเมล์แล้ว เดี๋ยวจะเดินย้อนไปนะคะเพราะว่ารถมันป้ายรถเมล์มันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ น้อยก็จะเดินข้ามถนน เดินย้อนไปตรงหม่องเขาอยู่รูดย่างนั่นแหละค่ะ ขึ้นรถมาเสร็จเขาเจ้าโทรหากำลังสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อยู่ไหนแล้วเจ๊ โอ้ยฉันนั่งอยู่บนรถอยู่ ใจเย็นสิรถมันต้องไปจอดสถานีแล้วมันจะได้ย้อนกลับมาอีกนะยะ โอเคเร็วๆหน่อยหิวข้าวสันว่าไอแอนเจ้าของหัน อาหารไทย พี่ติ๋มล่ะ พี่ติ๋มลงมารอเจ๊แล้วว่าสันว่า เออไปละไปละ ผับมองไม่หน่อยมักเที่ยวได้นี่ <laughs> ผับร้านประจำแม่ใหญ่น้อยเลยนะจ๊ะเนี่ย นี่ค่ะเมื่อกี้มันก็ขับรถมาจากเซนนี่แหละจ้ะแต่ว่าป้ายรถเมล์มันอยู่ทางเมื่อกี้ที่ไม่น้อยลงเนาะ ต้องย่างย้อนกลับมา พี่เพิ่นพักอยู่ข้างบนนี่จ้ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งของเพิ่นนะคะ หนาวเดินไว้แน่นิดนึง อากาศเย็นมาก มื้อเช้าขาวอากลาก ไม้มาหิมะละลายหมด มื้อนี้พักมาพร้อมด้วยสิย่างไปร้านพม่าพร้อมร้านพม่าอยู่ข้างหน้าพุ่น ส่งพม่าปลิวเวินเวินอยู่พุ่น โอ้ย เหนื่อยจริงๆขากลับบ้านก็ขึ้นป้ายนี่แหละจ้ะ เนี่ยค่ะมองไม่หน่อยสิทาคือรถเมล์ เบอร์11นะคะรถเมล์บ้านแม่ใหญ่น้อยเนี่ยเบอร์11ขึ้นตรงนี้ นี่จ้ะ บ้านพี่เพิ่นมองมูลี่สีน้ำตาลนะจ๊ะ บ้านพี่คนป่วย แต่ว่าตอนนี้เพิ่นลงมารออยู่ร้านอาหารแล้ว น่าก็สิเข้าไปในร้านอาหารเลย นี่ค่ะประตูเข้าบ้านเพิ่น ประตูเข้าบ้านพี่เพิ่น ห้องพี่เพิ่น ชั้นที่4มูลี่สีน้ำตาลนะคะมูลี่ใหม่ แต่นี่เราจะเข้าร้านอาหารก่อนเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงพอดีปิดกล่องแป๊บนึง นั่นแหละนะเจ้านี่เนาะ
แพ้เผ็ดแพ้ไก่
ขนมดอกขนมดอกกุหลาบ
ขอบคุณมาก
ขนมชั้น
เจ้าน่ะ กูหลายแต่เขาน้องขอหน่อย
นี่ไงมานั่งนี่ป้าไม่กิน ป้ากินอิ่มแล้ว ซื้อซอยเพิ่นเอาไปเอามาก็ได้ซื้อเห็นบ่นี่ น่าก็ได้ขายย้อนอยู่ซื้ออันนี้ป้าติ๋มจะเอาขึ้นไปบนบ้านไปไหว้พระ อันนี้คุณนายแอนซื้อให้ลูกน้องในร้านกิน
มาเป็นลูกน้องเลย
ฮะ
มาเป็นลูกน้องจะเลี้ยง
อะไร
มาเป็นลูกน้อง
กูไม่เป็นลูกน้องมึงกูก็ได้กินน่ะทำไมกูจะต้องเป็นวะ แล้วทำไปทำมาก็จะเสียเงินซื้อเบียร์กินอีกแล้วเนี่ยโอ้กูจะเสียเงินเชียง
ขอแห้งกันสิ
เออว่ะ
ไปค่อยเลี้ยงไปกินไป
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวกูซื้อ
เอาไวไหม
เออเอา แต่จะให้แล้วต้องถามทำไม มึงอยากให้กูอยู่เป็นเพื่อนมึงก็บอกกูโลดแอน
ไม่ไวขาวไวแดง
เฮ้ยไวน์ขาวกูตายตั้งแต่เป๊กแรกไวน์แดงดิ
เลี้ยงไปเอาไวแดงให้ป้า ที่อยู่วันนั้นที่เดินที่แกะแก้วอยู่นั่น
คนป่วยกับคนไม่ป่วยก็กินเท่ากันงานเนี้ย
ใครป่วย
คนป่วยหายแล้ว
ไม่ป่วยบอกป้า
ไม่ป่วยแล้ว
ดูหน้าป้าจิ๋มป่วยที่ไหน
จิ๋มกระติ๋มนี่ใครเคียงแล้วเรียกผิดชื่อแล้ว ป้าติ๋ม นี่ถ้วยเอามาให้ลองทำไมต้องเอาฝานู่นจ๊ะคุณพี่ เอาฝานู่นออกสิคะ แหมเอามาให้นี่ถุงถึงไม่กล้าเอาออกอย่าเอาออกเลยเดี๋ยวมันจะเลอะผ้า เพราะว่าฉันนั่งรถเมล์มามันกระชอก
อร่อยมากเลยเนี่ย
ไม่อร่อยก็ไม่ได้
ขอให้เขารวยนะขอให้รวยๆที่เขาซื้อทำอาหาร
สาธุนี่ไง ค่ารถเมล์ที่หนูนั่งมาหนูได้ไวน์แก้ว ไอแอนมาจ้างหนูไวน์แก้วหนึ่งกับค่ารถเมล์
ล้างถ้วยล้างจานด้วยแก้วไวน์
เออจัดไป ไม่เป็นไรกูมีลูกน้องกูเป็นหัวหน้างานลูกน้องกูมาแล้วนู่นหลาน
หน่อไม้
ยังไม่ตัวเองคน
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวมาใครไอ้นั่นไอ้ท้องมันมาเหรอวันเนี้ย ไอ้หน่อย
อะไรนะอะไรงูหลามอ่ะ
อ๋ออีงูหลาม เอออีคิงคอง คิงคองใส่ตูด
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ ผักเชีย
อะไร
นี่อะไรป้า
อร่อยไหมเนี่ย ไก่
รอกินทีเดียวกินคนเดียวก็ไม่อร่อย
เห็นไหม เดี๋ยววันหลังตำมานี่มาให้กินใหม่
ตามอย่าง
ต่อไปฉันเรียนตรงนี้ฉันเรียนอยู่กลางเมืองแล้วยิ่งเดินมาบ้านมึงง่ายเลยทีนี้เพราะว่าเมื่อก่อนกูไปอยู่ดงของแขก
สงสัยแอนย้ายไปดีกว่านะ
มึงรีบปิดร้านไปเลยไป ขายแม่งพรุ่งนี้เลยร้านมึงอ่ะ พี่ติ๋ม ถึงมันขายแล้วมันก็ต้องมารับเราไปบ้านมันอยู่ดีแหละจำได้ไหมตอนนู้นเราไม่อยากจะไปมันยังยอมรับเราเลยไอ้รักเป็นคนขนเราไปบ้านมันด้วย
บ้าน รักไหน
จำไม่ได้ที่ฉันไปกินข้าวบ้านแกข้าวแกทำแจ่วทำทอดนงทัดเนื้อหมูให้กินน่ะฉันยังไปถ่ายคนดูเป็นหมื่น
เมื่อวันอาทิตย์ย่างกินอ่ะ
ไม่ต้องหรอกอันที่กูเห็นแล้วมึงบอกบาร์บีคิวอ่ะกูยังว่าหาได้กินก่อนชาวบ้านเขาหิมะจะไปบดอีนี่ย่างแล้ว
วันนี้หิมะตก ตลกเลยเนาะวันอาทิตย์อ่ะดูดิถึงไม่ไปเยี่ยมพี่ติ๋มไง ว่าอากาศดีไง
อืม
ก็บอกเอซีไรอยู่เดี๋ยวอากาศไม่ดีค่อยไป
นี่เหนือ อันนี้เด็กดอยเต่า
ดอยช้าง
เชียงรายใช่ป่ะ ดอยช้างเชียงรายอันนี้เชียงใหม่อันนี้ก็เหนือเหมือนกัน
เชียงราย
ไม่ใช่ราย
อ๋อนี่เชียงรายแม่มันก็เชียงรายเหรอ
เออ
อ๋อเชียงรายจังหวัดเดียวกันอ๋อเชียงใหม่นี่ไอ้รักใช่ป่ะ ลืมสับสน
ไอ้รักน้ำแป้ มันอยู่หลาย
แต่
นี่
จังหวัด
อ๋อมัน
โคราชโคราช
เหนือไงเหนือบุรีรัมย์
เหนือใต้เหนือบุรีรัมย์
หนูนี่อยู่ใต้ อีสานใต้หามึงใต้ถุนตุ้ย
ใต้ถุน
กูอยู่อีสานใต้ ศรีสะเกษอีสานใต้
นี่ของแท้นะดอยช้างถ้าอยากกินกับใครสนใจกาแฟดอยช้างติดต่อมา
ไม่สนใจกูสนใจเนาะเนี่ยกูสนใจผักกาดนู่น
ถ้าใครสนใจนี้กัน
ผักกาดยำ
เดี๋ยวบอกแม่ดำให้นะ
การแห้งนะเหรอ
ผักกาดยำวันนั้นได้กินไงโอ้พี่ติ๋มไม่ได้กินวันนั้น
กินอยู่
กินนี่
ที่คลุกข้าวอ่ะที่
เออ
ที่คลุกข้าวที่กินอยู่โต๊ะนู้นน่ะ
ก็คุยด้วยกัน
อร่อย
กิมจิดอย
ไอ้นั่นมันยังห่อกลับเลยเหลือกระจิ๊ดนึงมันจะไปคลุกข้าวที่บ้านไอ้ขวัญบอกอร่อยโคตร
นี่ขวางหอก กิมจิดอย
แกเอามาน้อยไป
เนี่ยอยู่สวีเดนก็มีปลาทะเลกินนะจ๊ะ
ไอ้ดำหอมมาให้
จ้าเพราะว่าอันนี้ก็ได้อานิสงส์จากพ่อไอ้เพชรนะคะพ่อไอ้ภูมินะจ๊ะ
ตรงไหน
อ้าวผัว
ปูไง
พ่อแฟนเก่าไอ้ปูไงเขาไปเที่ยวภูเก็ต
อ๋อเดี๋ยวไป
เขาหอบมาเขาให้ฉันมาเมื่อวานที่โรงเรียนจะกระทอดมานี่ไง คนนู้นให้อันนี้มาคนนั้นให้อันนั้นไปก็เอามารวมกันก็มาได้กินนี่แหละเดี๋ยววันหลังไม่เป็นไรเพราะอีเจ้าของร้านมันไม่กินอะไรเลยนอกจากตำพริกเดี๋ยววันหลังจะตำพริกมาให้มันกินเนี่ยเดี๋ยวมันได้กินฝีมือฉันแล้วมันจะแบบ วันนั้นมันก็กินโต๊ะนี้แหละพี่มันกินใส่หนู เอาข้าวมากินกับพริกนี่แหละแค่นั้นแหละดูที่เจ้าของร้านมึงไม่รวยมึงจะไปทำบ้าอะไรมันจะไม่รวยพี่ แต่ว่าลูกน้องนะกินอลังการ
ลูกน้องกินอาหารบนโต๊ะ
มันไม่กินมันยังซื้อขนมให้ลูกน้องด้วยแต่ว่าตัวเองกินข้าวกับพริก
ใจดี
พี่อ้อทำให้
พี่อดูพี่ออ๋อไอออตำแจ่วแซ่บ
พี่อ้อ
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับปลาร้าด้วย แต่ปลาร้าอุดรนะอร่อยนะปลาร้าอุดรนะที่ว่ามันอยู่ในตลาดเทศบาลนะอร่อยอร่อยอยากให้ลูกซื้อมาอยู่แต่มันจะได้อะไรมามั่งผลสุดท้ายแม่สั่งนู่นสั่งนี่สุดท้ายจะไม่ได้อะไรสักอย่าง
ใครเนาะขายปลาร้าจำไม่ได้แล้ว
ปลาร้าพี่ทองก็อร่อยพี่ จะขายถังละ200ไอกระปุกใหญ่ๆ200
พี่น้อยอันนี้มันดำไปหน่อยไหม พี่
โอ้ย
ลืมหรือเปล่า
ไม่ลืมทอด2 ครั้งครั้งแรกมันยังหยาบอยู่
ไม่กรอบ อืม
แต่ถ้ามากกว่านี้ก็คือมึงไม่ได้กินแล้ว
ไม่โกเลยอ่ะ
แต่ปลานี้ถ้าทอดไม่เป็นนี่ยิ่งไม่ได้กินเลย
อืมใช่ใช่
นี่มันต้องทอดฉันทอดฉันเอาหลังลงนะเธอ
ใช่
ถ้าเอาทอดเอาหน้าลงแล้วเรียบร้อยเลยมึงเตรียมทิ้ง
ร้านพม่ามีนะ
มีก็เห็นอยู่เมื่อกี้ไปร้านพม่าฉันก็ได้นี่มานะ
เมื่อก่อนซื้อกินบ่อย
ฉันได้อันนี้มาด้วย
เนี่ย
ใบมะขามฉันเสียไปต้มยำไก่ ต้มมันนอกเข้าเนาะ
อืม
คืออะไรเมื่อกี้ถามว่ากินไหมมึงบอกไม่กินมึงลีลา หลายเรื่องหลายราว
ถามว่าชอบไหมไม่ชอบ
ไม่ ชอบข้าวเหนียวไม่หรอ
ฮะ
ลูกชาย
ไม่เป็นกระสอบไม่เอาหรอก เดี๋ยว
พี่อย่าไปยุ่งกับมันเลยบอกว่ามันรวยไง ถามอะไรแม่งมีหมดแหละแต่ยังไม่ได้มายังไม่ได้นึ่งไม่ได้แกะถังไม่ได้นู่นยังใช้อยู่ในนู่นในท้ายครัวมันนู่นนู่นอยู่โกดังมันนู่น
อะไร อะไร
ถามอะไรมันไม่ต้องถามมันหรอกมันเจ้าของร้านพี่มันมีมากกว่าเรา
เงินเหรอ
<laughs> ดูมันกินนี่ น้ำพริกกระปุกนึงมันกินอยู่3 อาทิตย์แล้วเนี่ย ไอ้คลิปนู้นมาถ่ายก็กระปุกนี้แล้วมั้งเนี่ย
แล้วก็โป๊ก
มันกินได้หรือเปล่านะไอ้เผ็ดเผ็ดน่ะหมกหน่อไม้เอาซุปหน่อไม้ป้า พูดหน่อยก็ได้นะ ไม่ต้องพูดหน่อยไม่ต้องพูดก็ได้
มาอย่างเดียว
ป้าพูดคนเดียวหมดแล้วลูกเอ้ย
ป้าคนเดียวก็เสียงพอแล้ว
เห็นไหม หนูมาสร้างสีสันพี่ก็หายป่วยเลยถ้าพี่ ได้ยินเสียงหนูนี่พี่จะหายป่วยทันทีเลยเพราะพี่เกลียดป่วยแล้วพอกูได้ยินเสียงมึงกูก็ขี้เกียจป่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูมาไล่ผีไล่สางออกให้พี่แล้วเห็นไหมสบายจะตาย
พี่เตี๋ยวไม่ใช่ปวดหัวเหรอ
ก็
ปวดหู
ไม่เหนื่อยเลยที่ป่วยถ้าป่วยแล้วหนูมาเยี่ยมเนี่ยน่ารำคาญมากนะทีหลังเลิกป่วยจะได้ไม่ต้องมาเยี่ยม ถูกป่ะแอน รู้ตัวทีหลังไม่ต้องป่วยแล้วลำบาก หนูมาเนี่ยเสียค่าเทเมไม่เท่าไหร่ไอแอนมันต้องวุ่นวายเสียค่าวายให้หนูอีกแล้วพี่ต้องหายป่วยไปเลยเพราะกูไม่อยากจะป่วยแล้วกูรำคาญเสียงมึงน้อย
พี่ติ๋มกินเลยพี่ติ๋ม
หยอกเย้ากันไปความสุขสนุกสนานตามประสา
กินโลกเลย
นะจ๊ะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะรักนะจุ๊บๆ
รู้ไหมว่ากินอาหาร